Apple ออกบัตรเชิญ WWDC สองพันยี่สิบห้า แล้วในวันที่ เก้า ถึง สิบสาม มิถุนายนนี้ คาดว่าน่าจะมีการเปิดตัวระบบปฏิบัติการต่างๆ เช่น iOS สิบเก้า iPadOS และ macOS ที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด แต่คิดว่างานนี้ Siri หรือ Apple Intelligence น่าจะไม่มาร่วมงานนี้นะครับ แต่ไฮไลท์ของคลิปวันนี้ผมจะพามาดูว่าจะมี iPhone รุ่นไหนบ้างที่เตรียมตัวตกรุ่น และมีแววที่จะไม่ได้ไปต่อใน iOS สิบเก้า ถ้าพร้อมกันแล้วกดหัวใจแล้วไปดูกันได้เลย โดยจากแหล่งข่าวส่วนใหญ่รุ่นที่ได้อัปเดต iOS สิบแปด นั้นจะได้รับการอัปเดต iOS สิบเก้า ด้วยครับ โดยรุ่นที่จะได้อัปเดต iOS สิบเก้า จะมีตามรูปนี้เลยครับ ส่วนตั้งแต่รุ่นคุณปู่ตระกูลอย่าง เอส เอส เอ็กซ์ เอส Max และ เอ็กซ์ อาร์ ที่เปิดตัวมาแล้ว หกถึงเจ็ด ปี ตอนนี้ก็เริ่มอยู่ในช่วงปลายอายุ support แล้ว แถมอายุก็น่าจะเกินไหวแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครใช้มาถึงจนตอนนี้แบตก็น่าจะเริ่มเสื่อม หรือเครื่องอาจจะเริ่มช้าแล้วแน่เลย แต่ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้อัปเดต iOS สิบเก้า ไหมนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการคาดการณ์ว่า iPhone รุ่นไหนบ้างที่จะไม่ได้ไปต่อใน iOS สิบเก้า และเพื่อนๆใช้รุ่นไหนกันอยู่บ้าง ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้กดหัวใจและกดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ